สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะฮะ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับผมนะฮะ วันนี้ก็วันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้ก็ได้ฤกษ์ปล่อยรถใหม่หนึ่งคันนะฮะ คันนี้ก็จะเป็น Honda Wave หนึ่งสองห้า ตัวล้อแม็กนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสีน้ำตาลใหม่ล่าสุดนะฮะ ปี สองพันยี่สิบหก นะครับ ตัวนี้ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับ สำหรับ Honda Wave หนึ่งสองห้า ตัวล้อแม็กปี สองพันยี่สิบหก นี่มีให้เลือกอยู่ สอง รุ่นนะ ก็จะเป็นรุ่นล้อแม็กสีดำคันนี้นะครับ แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งนะ ก็จะเป็นรุ่นล้อแม็กสีทองนะครับ เนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นตัวล้อแม็กสีดำนะฮะ คันนี้จดทะเบียนนี้จะเป็นสีน้ำตาลนะครับ เนื้อสีก็จะเป็นสีน้ำตาลออกด้านๆนะครับ เวฟหนึ่งสองห้า ถ้าเป็นตัวล้อแม็กสีดำนะฮะ ตัวนี้ก็สตาร์ทด้วยกุญแจนะฮะ เนี่ยตัวสตาร์ทด้วยกุญแจก็จะมีสตาร์ทเท้าด้วยนะครับ แต่ถ้าตัวล้อแม็กสีทองนะฮะ แล้วก็สตาร์ทด้วยรีโมทนะฮะ ตัวนั้นจะไม่มีสตาร์ทเท้านะครับ ก็มีอยู่สองรุ่นนะครับ ให้เพื่อนๆพี่ๆเลือกเอานะฮะ สำหรับตัวล้อแม็กนะครับ แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็นตัวล้อซี่ลวดนะฮะ ล้อซี่ลวดนี่ก็มีทั้งสตาร์ทมือสตาร์ทเท้าเหมือนกับตัวนี้เลยนะครับ ในส่วนของราคานะครับ อันนี้ก็คือราคาที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับ ร้านของเราอยู่ข้างสถานีรถไฟนะฮะ สำหรับท่านใดสนใจนะครับ หรือว่าถูกใจในราคานี้ก็สอบถามเข้ามานะครับ ที่ ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า นะครับ ราคาตอนนี้อยู่ที่ หกหมื่นสี่ร้อย บาทนะฮะ สำหรับ Honda Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะฮะ ตัวล้อแม็กสีดำนะฮะ เนื้อสีก็จะเป็นสีน้ำตาลนะฮะ ตัวนี้ตัวใหม่นะครับ ระบบเบรกก็จะเป็นตัวใหม่นะฮะ ระบบเบรกนี้จะเป็นแบบคอมไบเบรกนะฮะ ก็เหมือนกับ Honda Click ตัวเก่านะฮะ แล้วก็ Scoopy นะก็ใช้ระบบเบรกแบบนี้นะฮะ ก็คือเหยียบข้างหลังนะฮะ ก็ข้างหน้าก็จะติดด้วยนะครับ ทำให้ระยะฟรีเบรกของเรามันสั้นลงนะครับ สวยงามเลยนะฮะ สำหรับสีน้ำตาลใหม่นะสำหรับท่านใดที่ชอบสีด้านนะก็มีให้เลือกอยู่สองสีนะครับ ก็จะมีสีน้ำตาลคันนี้นะครับ แล้วก็สีดำนะฮะ ส่วนสีเงานะครับ สีเงาก็จะมีสีขาวกับสีน้ำเงินนะฮะ ตัวนี้โลโก้ก็จะเป็นสีดำนะครับ ตัว สองพันยี่สิบหก นี้จะไม่มี ไอ นะฮะ ก็มีคำว่าเวฟหนึ่งสองห้า อย่างเดียวนะครับ แล้วก็จะมีทับทิมสะท้อนแสงตรงนี้นะครับ ส่วนขนาดยางก็เท่าเดิมนะฮะข้างหลังนี่ แปดสิบทับเก้าสิบนะขอบสิบเจ็ดนิ้วนะครับ ยางนอกก็ใช้ของวีระเบอร์นะฮะ ส่วนข้างหน้า เจ็ดสิบทับเก้าสิบนะขอบสิบเจ็ดนิ้วเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็ ขับเคลื่อนด้วยโซ่สเตอร์นะฮะแล้วก็เป็นระบบเกียร์นะครับ เกียร์นี้เป็นเกียร์วนนะฮะหนึ่งถึงสี่นี่เหยียบไปข้างหน้าเลยนะครับ เวลารถจอดนิ่งนี่เหยียบไปข้างหน้าก็เป็นเกียร์ว่างได้นะครับ ส่วนผ้าเบาะนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นสีดำนะฮะส่วนตรงกลางก็จะเป็นสีเทานะครับ ระบบไฟก็เหมือนเดิมนะฮะไฟหน้าไฟท้ายก็จะเป็น แอล อี ดี นะส่วนไฟเลี้ยวเป็นแบบธรรมดาอยู่นะครับ คันนี้ก็รถเพิ่งมาถึงนะฮะรถผลิตวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้ก็วันที่ สิบห้า นะครับ ข้างหลังก็จะเป็นแบบดัมเบรกนะส่วนข้างหน้าดิสนะครับ เนี่ย ตัวใหม่ของเวฟหนึ่งสองห้านะก็จะเป็นกุญแจตัวใหม่นะครับ แล้วก็จะมีที่ชาร์จนะครับแล้วก็จะมีที่แขวนของนะครับแล้วก็ระบบเบรกตัวใหม่นะฮะระบบเบรกก็จะเป็นแบบ combined brake นะหรือว่า ซี บี เอส นะครับ เบรกนี่เหมือนกันทุกรุ่นเลยนะฮะตั้งแต่ล้อซี่ลวดล้อแม็กสีดำแล้วก็ล้อแม็กสีทองนะฮะ ระบบเบรกแบบ combined brake นะฮะก็คือเหยียบข้างหลังนะข้างหน้าก็ติดด้วยนะครับ แต่ว่าข้างหน้าจะไม่ติดแรงนะฮะ ข้างหลังจะติดแรงกว่านะครับ ถ้าเรากำเฉพาะข้างหน้าก็จะติดเฉพาะข้างหน้าอย่างเดียวนะครับอันนี้ก็คือ ระบบเบรกตัวใหม่นะครับ เนี่ยสวยนะฮะข้างหน้าก็สวยนะครับ ไฟหน้าออกแหลมๆนะฮะแล้วก็จะมี ตรงนี้ก็เป็นแบบชุบโครเมียมนะ เนี่ยสีน้ำตาลก็จะเป็นสีน้ำตาลด้านข้างหน้าเลยนะครับ ก็มีให้เลือกอยู่ สามรุ่นนะฮะก็จะเป็นรุ่นล้อซี่ลวดนะครับตัวนั้นราคาอยู่ที่ ห้าหมื่นแปดพันสองร้อย บาทนะครับ ส่วนล้อแม็กตัวรองท็อปตัวนี้นะฮะ หรือว่าล้อแม็กสีดำสตาร์ทด้วยกุญแจนะครับ ราคาตอนนี้อยู่ที่ หกหมื่นสี่ร้อย บาทนะครับราคานี้ร่วมจดทะเบียนเลยนะครับ ส่วนล้อแม็กสีทองนะฮะ ล้อแม็กสีทองนี่ราคาอยู่ที่ หกหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับ ราคานี้รวมจดทะเบียนเลยนะครับอันนี้ก็คือราคาที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับ